ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงของเฮาค่ะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์บอกว่าไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็นแล้วก็ไม่ล้มก็พอนี่เห็นบ่
โพสต์แบบนี้อ่ะน้องอิงโพสต์ตั้งแต่มาช่วงเช้าเนาะน้องอิงได้โพสต์นี้ก็คือใครเห็นก็ต้องบอกว่าน้องน่ะเป็นพลังงานบวกจริงๆ
แม่นค่ะ
น้องโพสต์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนาะเห็นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วเลยรู้สึกว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ให้พลังงานบวกแก่คนที่ได้พบเห็น แก่คนรอบข้าง
ค่ะ
แก่คนที่ได้เห็นจริงๆ
ค่ะ
น้องโพสต์แบบนี้สื่อถึงอะไรคุณแม่ขาหมายถึงความว่า
สำหรับมุมมองของแม่เนาะ
ค่ะ
แม่เห็นโพสต์แล้วแม่คิดเองนี่
ค่ะ
หมายถึงการวางตัวคนเฮานะถ้าเฮาถืออบรมสั่งสอนมาแบบใดคือเป็นคนมองโลกสวยแล้วก็เป็นพลังบวกให้สำหรับอีกหลายๆคนหมายถึงว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเป็นคนที่
ค่ะ
มีมุมมองที่ดี
ค่ะ
แล้วก็เป็น คนมองโลกสวยอ่ะอ้าว
ค่ะ
บ่รู้สิว่าจังใดแหละ
นั่นก็หมายถึงว่าน้องน่ะ พอน้องวางตัวดีมันเนาะคุณแม่ค่ะหมายถึงคุณแม่ว่าวางตัวเนาะวางตัวดีเป็นศิลปินนี่
เป็นว่างตัวดี ค่ะ
คือน้องบอกว่าไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นก็คือ เราวางเนื้อวางตัวให้วางเนื้อวางตัวเราให้พอดีพองาม
ค่ะ
เฮาถึงเฮาสิมีชื่อเสียงแล้วเหมือนอย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่
ค่ะ
น้องก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองดังสักทีพ่อกันย่ามไรหนูไม่เคยคิดเลยได้จ้าว่าจะของดัง
นี่แหละค่ะ
หนูก็คือคนเก่าอุ๋งอิงคนเดิม
แม่น
น้องพูดแบบนี้ตลอด
ค่ะ
น้องไม่เคยลืมว่าน้องมาจากไหนน้องเติบโตมายังไงน้องเป็นน้องไม่เคยลืมเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องวางตัวน้องได้ดิบดีเสมอ
ค่ะวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอปลายค่ะแม่นั่นล่ะ
มาอยู่แบบใดตั้งแต่มือแรกเข้าจนทุกมือนี้อุ๋งอิ๋งรัตนพรก็ยังคือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะทำตัวคือเก่า
บ่ แมนบ่คือเก่าแค่ความสวยและความสามารถที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ความรวยของน้องที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
บอกถึงความรวย น้องเริ่มมีเงินมีทองมันมาพี่น้องคะสร้างบ้านกันสิแล้วแล้วซื้อบ้านซื้อหยังแต่น้องก็ไม่เคยลืมที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเอ่ยว่าคนที่ยากไร้หรือคนที่ด้อยกว่า
ค่ะ
หรือคนยากคนจน
ค่ะ ค่ะ
เพราะน้องเข้าใจความรู้สึกนั้นดี น้องเคยผ่านจุดจุดนั้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
น้องพอน้องมีโอกาสน้องก็จะช่วยเหลือ เราเห็นได้หลาย ๆ ครั้งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ซึ่งมันออกจากใจเด้ยาการสิทำความดีหรือว่าการมีใจ
แม่น
เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ผู้อื่นเนี่ยมันออกจากข้างในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ อืม
นี่แหละค่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ มีใจโอบอ้อมอารีแล้วก็มีเมตตากับ
ค่ะ
หลายๆคน
แม่นต่อคนที่ด้อยโอกาสกว่า เพราะน้องเคยด้อยโอกาสแล้ว
ค่ะ
แล้วน้องได้รับโอกาสจากบอสโจนั่นเอง
ค่ะ
จนน้องได้มีทุกวันนี้ น้องก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้าง
ค่ะ
หลังจากที่น้องเคยเป็นผู้รับมาแล้ว
ค่ะ
น้องก็อยากเป็นผู้ให้บ้าง ให้โอกาสคนอื่นเขาบ้าง คนที่ด้อยโอกาสกว่าเราสิ น้องก็พยายามทำแบบนั้น
ค่ะ
นี่แหละเพชรแท้
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง
เพชรแท้ของสาวหน่อยอีหลี อืม
นี่แหละพูดถึง น้อง มีมื้อนี้ได้ก็ถือว่ามันก็ต้องมาจากครอบครัวนำเด้ยายา
แม่นค่ะ
ถูกฝึกฝนอบรมมาอย่างดีบ่ว่าสิเป็นไปทางแม่น้อยทางคุณพ่อแล้วก็ทางบิ๊กบอสทางพ่อโจเพิ่นนี่
ค่ะ ค่ะ
คืออบรมน้องมาอย่างดี การวางโตวการเข้าหาการมีใจเมตตาคนนี่
อือฮึ แม่นการอยู่ร่วมกับคนในสังคมกับคนหมู่มากสิบอสโจได้สอนลูกได้ดีแฮงสอนน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีแฮงเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจากแรกๆมันว่าน้องถือด่ามาเรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ แม่น ค่ะ
น้องห้องร้องห่มร้องไห้สิทุกวันนี้ไม่เคยเห็นน้องเป็นแบบนั้นอีกเลย
อ่า
บอสโจได้สร้างเกราะสร้างทุกอย่าง protect น้องป้องกันน้องไว้อย่างดีคือให้น้องรองรับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
จนน้องได้มายืนตรงจุดนี้เป็นแบบโพสต์ออกมามีแต่โพสต์พลังบวกให้คนได้เห็นความเข้มแข็งอย่างเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละแม่เป็นสิ่งที่ดีเนาะบอสโจกับลูกสาวนี่
แม่น พูดถึงว่าก่อนสิมีมื้อนี้อุ๋งอิ๋งบ่แม่นว่าสิบ่เจอดราม่าเด้ค่ะพี่น้องเจอดราม่ามามากมายหลายสิ่งอย่างแต่ว่าก็มีพ่อโจเนาะผู้เพิ่นเป็นเกาะกำบังให้ลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะ แมน
ให้น้องอุ๋งอิ๋งของเฮาค่ะ สู้มาเท่าทุกมื้อนี้จนว่าซุมื้อนี้อุ๋งอิ๋งรัตนาพรแทบสิบ่มีข่าวที่ในแง่ลบเลยบ่มีเลย
บ่มีแล้ว บ่มีเลย แทบสิบ่มีเลยบ่มีที่ติเลยด้วยซ้ำ
ถือว่า สุดยอดอีหลีค่ะ
ไปเบิ่งหน้าเวทีเปิดวงยายากก็ไป
ค่ะ
เปิดวงก็ไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหบอกแล้วว่ามันเป็นฤดูกาลแล้วเฮ็ดคลิปไปพร้อมว่าเปิดวงมาเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยเป็นอีหลีพี่น้องค่ะคือ
ค่ะ เป็นอีก ที่ถูกจับตามองตอนนี้คือน้องสวยขึ้นมาก
แม่น ใช่น้องสวยขึ้น
เอา อุ๋งอิ๋งสวยขึ้นแห้ง
สวยสวยขึ้นแต่งเนื้อแต่งตัว costume เขาดีขึ้น
ทันสมัย แม่นอีหลียายา
อย่างชุดที่ออกมาโพสชุดสีม่วงนี่ก็สวยแม่ชุดสีม่วงนี่ก็สวย
บ่สวยอีหลี ต้องยายสิว่ามองไปถึงฮอดช่างแต่งหน้า
แม่นช่างแต่งหน้าช่างผมช่างหน้าทั้งหน้า
ทุกอย่างเลย
สวยขึ้นเบิดอีหลีพี่น้องคะนี่
อีกอย่างหนึ่งกับน้องน้องเริ่มโตเต็มสาว
แม่นค่ะ
เป็นสาวเนาะตอนนี้น้อง 17 นั่นแหละค่ะพี่น้อง
เป็นสาวแล้ว 17 17เต็มสิเขา 18 17 18 18
ค่ะ
นี่แหละครับเป็นสาวเต็มโตนี่แหละต้องถึงบอกว่าโพสต์แต่ละโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นโพสต์ที่สร้างพลังบวกบางครั้งก็โพสต์จนผู้ใหญ่บางคนอาย
ค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่บางคนอายได้แม่
ค่ะ ถึงว่าน้องสิเจอดราม่ามาหลายๆบางเทื่อโพสต์แรงๆนี่
เพราะ
อุ๋งอิ๋งสิบ่มีการว่าโพสต์ตอบโต้กลับที่แบบเป็นมุมลบนี่สิบ่มีเลยค่ะพี่น้อง
แม่นบอ บอ บอเลย
ค่ะ นี่การเป็นศิลปินนี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้หลายคนเห็นเด้แล้วก็ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ ยืนให้เป็นเนี่ยเห็นไหมที่น้องโพสต์น่ะยาย่า
แม่น แค่ไม่ล้มก็พอนั่นละ
แค่ไม่ล้มก็พอ
เฮา
อย่าถือว่าเฮาเด่นเฮาดังแล้วเฮาเป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้เฮาเฮ็ดจังไดก็ได้เนี่ย
แม่น แม่น
น้องโพสต์เนี่ยบอก
ซึ่ งน้องก็สามารถทำได้นะแต่น้องไม่ทำถูกไหมคุณแม่คะซึ่งน้องไม่ทำน้องบอกว่าเนี่ยน้องเป็นแบบนี้แหละน้องขอวางตัวน้องเป็นแบบนี้เป็นแบบเดิมนี่แหละใครรู้จักหนูแบบไหนก็อยากให้รู้จักแบบนั้นแค่นั้นเอง
ไม่ทำไง อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเขาเอิ้นการวางเนื้อวางโตในการเป็นศิลปินพี่น้องขานี่
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วนี่ผู้ใหญ่บางคนไปคอมเมนต์น้องในทางเสียหายนี่ฟังไว้แน่
บ่มี ค่ะบ่มีโต้กลับนะคะถึงว่า
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะพูดถึงการเป็นศิลปินเนี่ยการที่ว่างโตเนี่ยมันก็สำคัญเลยค่ะเนี่ยเห็นบ่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด้อค่ะพี่น้องคะ
แม่น ค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้โพสต์เมื่อเช้าไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอเป็นคำคมจากน้องอุ๋งอิ๋งนะคะการวางเนื้อวางตัวในเป็นแม่นค่ะสำคัญในการเป็นศิลปินรวมถึงปุถุชนทั่วไปเหมือนเราด้วยการวางเนื้อวางตัวการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ดีเนาะการเคารพ
อืม อืม สำคัญ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิทธิส่วนบุคคลก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกันเนาะคุณแม่คะ
ค่ะ